สวัสดีค่ะเพียวนะคะ ตอนนี้นะคะเพียวก็อยู่ที่บ้านตัวอย่างของโครงการ mountainside นะคะ ค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคม ก็มีลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างชาตินะคะ ให้ความสนใจในบ้านตัวอย่างแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมภายในโครงการค่ะ เป็นที่ยอมรับแล้วก็มีการตอบรับที่ดี ในวันนี้นะคะเพียวก็จะพามาชมในความสวยงามของบ้านตัวอย่างนะคะ ความสวยงามของทางสถาปัตยกรรม ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวโครงการนะคะ การออกแบบ interior design แล้วก็รวมไปถึงงาน Lighting Design แล้วก็ Landscape Design และที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็เป็นเรื่องของ Smart System ค่ะ ที่มีความแปลกใหม่และไม่เหมือนใคร จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันค่ะ ค่ะ โดยฟังก์ชันภายในบ้านนะคะ อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้มีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ โดยมี Master Bedroom Bedroom สอง และ Bedroom สาม ค่ะ ซึ่งในทุกๆห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็มีห้อง Guest อีกหนึ่งห้องค่ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Living Area Kitchen Area นะคะ ในห้องอื่นๆก็จะมีห้อง Laundry Room มีห้อง Office นะคะ และในส่วนภายนอกบ้านนะคะ ก็จะมี Terrace ที่มี Sizing ที่ค่อนข้างนั่งได้สบายเลย รวมไปถึงมี Terrace บริเวณตัวสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็จะมีตัว Outside Kitchen นะคะโรงจอดรถ โดยในโรงจอดรถเนี่ยก็จะมีห้องเก็บของหนึ่งห้อง แล้วก็เป็นห้องงานระบบห้องปั๊มน้ำนะคะ อีกหนึ่งห้องค่ะ ค่ะในส่วนของงานออกแบบตัวสถาปัตยกรรมนะคะ เราก็มีการเลือกใช้ความเป็นไทยโมเดิร์นค่ะ โดยความเป็นไทยนะคะ เราก็เลือกใช้ตัวหลังคาที่เป็นทรงปั้นหยา ซึ่งจะมีข้อดีในการรับในเรื่องของแสงแดด รับน้ำฝน แล้วก็ความ flow ของลมนะคะ รวมไปถึงตัวอาคารนะคะ มีการออกแบบที่มีความเป็นโมเดิร์นค่ะ จะเลือกใช้สีที่ไม่ได้มีสีที่ฉูดฉาดจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ clean จนเกินไปนะคะ ให้มันอยู่ในตรงกลางระหว่างความเป็นโมเดิร์นแล้วก็เข้ากับตัวสภาพแวดล้อมโดยรอบค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บรรยากาศความสวยงามของบ้านตัวอย่างในโครงการ mountainside ในคลิปหน้าจะเป็นอะไร เราไปรอรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ